รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ Stronger Together ซึ่งเป็นคำขวัญซึ่งเกิดขึ้นมาเร็วนี้ จึงมีความหมายไปถึงว่าในครอบครัว มองอะไรเป็นเรื่องสำคัญ จากบทเรียนเจ็บปวดที่เราผ่านกันมา วิทยากรของเราในวันนี้คือดรดนุวัศ สาคริก ซึ่งอาจารย์รู้จักคนรุ่นใหม่มากมาย มีบทบาทในการที่จะสร้างความสามัคคีปรองดองกันในประเทศของเรามากมาย สร้างความถูกต้องเป็นหลักสำคัญที่สุด วันนี้อาจารย์จะลองพูดคุยดูนะคะว่าเราจะพอทำอะไรกันได้บ้างในครอบครัว
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสครั้งสำคัญเลยนะครับในเหตุการณ์ที่เรามีแคมเปญรณรงค์เรื่องของ Stronger Together นะครับเรามีวิกฤตเกิดขึ้นแต่ว่าเราไม่ทำให้วิกฤตนั้นเนี่ยมาทำลายตัวเราแล้วก็สังคม แต่เราใช้วิกฤตนั้นนะครับเป็นโอกาสที่ทำให้สังคมไทยนั้นมีความตื่นตัว แล้วก็มีความเข้มแข็งมากขึ้น ช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับมันมีคำ proverb ภาษาอังกฤษคำหนึ่งนะครับ the whole is greater than the sum of its parts นะครับไม้จิ้มฟันอันเดียวนี่หักง่ายเลยนะครับแต่ว่าถ้าลองเอามารวมกันเป็นแท่งนะครับหักเท่าไหร่ก็หักไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าได้พลิกวิกฤตครั้งสำคัญให้เป็นโอกาสสังคมไทยนั้นเข้มแข็งขึ้นนะครับแต่มันไม่ใช่แค่สังคมนะครับเพราะว่าหน่วยหนึ่งที่มันรวมรวมกันแล้วมันเป็นสังคมก็คือครอบครัวหลายๆครอบครัววันนี้อาจจะเผชิญวิกฤตอาจจะเผชิญปัญหาอยู่นะครับแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงนะครับอาจจะเป็นวิกฤตครั้งใหญ่เลยลองเอามาเรื่องของ Stronger Together เนี่ยนะครับที่เป็นปัญหาของประเทศไทยที่ผ่านมาที่เป็นแคมเปญเนี่ยลองใช้ตัวนี้มาเป็นบทเรียนดูสิครับว่าเราเนี่ยจะร่วมกันแก้ปัญหาได้อย่างไรวิกฤตที่เกิดขึ้นกับครอบครัวเราในวันนี้นะครับถ้าพ่อแม่พี่น้องลูกลองมานั่งช่วยกันลองมาคิดร่วมกันนะครับมันอาจจะเกิดความคิดหรือว่าแนวทางใหม่ๆที่มันจะช่วยแก้ปัญหาในครอบครัวเราแล้วมันไม่ใช่แค่แก้ปัญหานะครับคนในครอบครัวก็มีความสามัคคีเข้าใจกันดีขึ้นด้วยครับ
สามัคคีไม่ใช่หมายความว่าเราจะยอมให้ผิดผิดไปเป็นกลุ่ม เพราะว่าสามัคคีไปในกลุ่มของคนที่จะทำผิด สามัคคีหมายถึงความเข้มแข็งในการรักษาสิ่งที่ถูกต้องด้วย และเป็นความรู้สึกแบบนี้ร่วมกัน เป็นกลุ่มก้อนที่คิดเหมือนกันคล้ายกัน แต่ว่าเข้าใจในความถูกต้องเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของกันและกัน นั่นคือสามัคคีที่ถูกต้อง ไม่ใช่สามัคคีแต่เป็นคำพูดอยู่เฉพาะกลุ่มของตัวเองเพียงเท่านั้น ซึ่งเจ็บปวดไปทั้งหมดทุกๆคนเลย รวมทั้งลูกหลานของเราด้วย พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง